สวัสดีค่ะ ชื่อนินนะคะ ปัญหาที่ก่อนที่จะปลูกผมอะค่ะก็คือตรงหน้าผากค่ะเว้าเป็นตัว เอ็ม เนี่ยค่ะคือเมื่อก่อนเวลามัดผมอะค่ะจะต้องเอาผมมาปิดตรงที่ส่วนที่เป็นเว้าหน้าผากอะค่ะแล้วก็ถึงแม้ปิดแล้วก็ยังเห็นอยู่อะค่ะว่าตรงนั้นเป็นช่วงที่ผมบางๆอะค่ะก็ไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือเวลาแบบ มัดผมสยายผมหรือว่าลมพัดอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกมั่นใจเลยว่าแบบไม่โปะแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกมั่นใจในกรอบหน้าตัวเองมากขึ้นนะคะตอนนี้เดือนที่สิบแล้วค่ะก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะเวลาจะมัดผมอะค่ะ ดูจากรีวิวอะค่ะอย่างแรกอย่างแรกเลยแล้วก็ดูในเพจคุณหมอแล้วก็เห็นคุณหมอคอยไป เหมือนเป็นวิทยากรให้ความรู้ในงานสัมมนาอะไรต่างๆอะค่ะก็เลยตัดสินใจมาทำกับคุณหมอหมิงนะคะก็ดูรีวิวต่างๆของคุณหมอด้วยอะค่ะคือใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติแล้วอะค่ะเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาผมร่วงเยอะก็จะใช้เซรั่มตามที่คุณหมอเอ่อให้ใช้อะค่ะก็คือใช้ต่อไปเรื่อยๆเป็นเซรั่มของทางคลินิกแล้วก็ในเรื่องกิจวัตรประจำวันก็อาจจะเหมือนคอยสังเกตตัวเองอะค่ะว่าถ้าเกิดมีผมร่วงผิดปกติอะไรเงี้ยอาจจะมาพบคุณหมออีกครั้งหนึ่งอะค่ะแต่ว่า คือโดยทั่วไปแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติได้เลยไม่มีอะไรจะต้องเอ่อทำเป็นพิเศษอะค่ะ มัดผมสยายผมหรือว่าลมพัดอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกมั่นใจเลยว่าแบบไม่โปะแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกมั่นใจในกรอบหน้าตัวเองมากขึ้นค่ะ